แก๊ป
อืม
แต่เราต้องยอมรับว่า
อืม
ทุกวันนี้นอกจากเราส่งสวัสดีวันจันทร์ให้กันแล้ว เรายังส่งคลิปโป๊ให้กันอยู่ตลอดเวลา
ยอมรับครับว่าได้ดู
มานั่งนั่งเนี่ยมองเกงในครูเนี่ยเด็กๆอนุบาลเนี่ยกระเจียวแม่งโด่ใช่ไหม
ก่อนที่เราจะแสดงความคิดเห็นทางด้านไหน เราก็ต้องมีข้อมูลใช่ไหมครับ ท่านผู้ดำเนินรายการ
แต่คนที่พร้อมจะให้โอกาสและให้อภัยเขาไม่มี
เซฟน้องไข่เน่า
เซฟน้องไข่เน่า
เนี่ยคุณเข้าไปจีบมึงขออยากจะเอามึงเนี่ยแต่มึงจะชอบกูหรือเปล่า
แต่ถ้ากูอยากดูมาก กูอยากดูโป๊กว่านี้ กูอยากเห็นกีบอูฐอ่ะ กูต้องทำยังไง
กูต้องทำยังไง เราเข้าเรื่องกันนะครับ
ครับ
คือตอนเนี้ยเราเราเข้าใจอย่างหนึ่งว่าเอ่อในเรื่องของ OnlyFans เนี่ยเป็นประเด็นฮอต แต่สิ่งที่ผมน่าสนใจกว่านั้นเนี่ย คือผมไปดูปุ๊บเนี่ย คือเฮ้ยมีข่าวมาปุ๊บ OnlyFans คืออะไรวะ ต่อมาถึงปุ๊บก็
อืมอืม
เริ่มเริ่มเริ่มดูหาข้อมูลเล็กๆน้อยๆ
อืม
ก็รู้คร่าวๆนะว่ามันคือแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับที่กำลังมาแรง
อืม
แล้วก็เป็นอะไรที่น่าจับตา
อืม
คือถามว่ามาแรงขนาดไหนถ้าเกิดไปอ่านดูข้อมูลปุ๊บเนี่ย
อืม
มันแทบจะกินขาดทางด้านไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Facebook YouTube หรือไม่ก็ Twitter เลยด้วยซ้ำ
มาแรงมาก
นะ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยอยากจะคุยกับเพื่อนสักคนหนึ่งหรือใครหลายๆคนว่าเฮ้ยเขามีความรู้ในเรื่องนี้ยังไงบ้าง
อืมอืม
หรือเขาได้ทดลอง หรือได้เข้าไปแบบไหน ได้ลองใช้ได้เจออะไรกับมันบ้าง ต่อมาพอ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 ไปดูดูประเด็นของเรื่องของเซฟน้องไข่เน่า
ครับ
เราก็เลยเกิดคำถามว่าเฮ้ยน้องเขามีอะไรที่ต้อง
อืม
save วะ ก็เลยได้ไปอ่าน
อื ม
ก็เลยไปเจอเพื่อนสองคนนะ ซึ่งมีความเห็นที่แตกต่างกัน
อืม
อีกคนหนึ่ง save เลยว่าเฮ้ยสนับสนุนเต็มที่เฮ้ยลุยโลด
ครับ
แต่อีกคนนึงก็คือให้คำสอนว่าเฮ้ยคุณสนับสนุนเหรอทำไมคุณถึงคิดแบบนั้น
อืม
อยากรู้ก่อนว่า OnlyFans เนี่ยเท่าที่คุณเข้าใจคือมันเกิดขึ้นได้ไงครับ
โอเค ครับ
คือไงครับ
ผมจะเล่าผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันอย่างที่ตะกี้แก๊ปเกริ่นนะครับว่า
OnlyFans
OnlyFans เนี่ยคือแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งที่กำลังมาแรง OnlyFans เนี่ยมีลักษณะเหมือนกับเอ่อ Facebook ที่ปิดปิดสาธารณะไว้ตลอดเวลานะครับอย่างที่ชื่อบอกก็คือ OnlyFans ฉะนั้นคนที่จะดูได้ก็คือ OnlyFans เท่านั้นนะครับยกตัวอย่างก็คืออยากจะดูต้องจ่ายตังค์เข้าไป Subscribe นะครับสมมุติสมมุติว่าผมอ่ะมี Account แล้วผมมีแฟนคลับผมยกตัวอย่างผมก็เข้าไปใน OnlyFans ผมก็อาจจะทำกิจกรรมหลายๆอย่างไม่ว่าจะร้องเพลงไม่ว่าจะสอนแต่งเพลงไม่ว่าจะเอ่อมีคลิปวิดีโอต่างๆบ้าๆบอๆที่ผมอยากทำทำให้คอนเทนต์ต่างๆเนี่ยของผมเนี่ยเออเขาเรียกมีคนอยากดูคราวนี้ถ้าผมอยากดูผมผมจริงๆก็ลึกๆก็เข้าไปอยู่ใน OnlyFans และทำไม OnlyFans เนี่ยมันน่าสนใจ มันง่ายมากเลยครับ เพราะว่าการติดตามของคนเนี่ย คือเขาเรียกอะไร ความอยากรู้อยากเห็นของคนเนี่ย มันเล่นกันง่าย มันเล่นกันที่เรื่องลามก เรื่องว่าว่าแบมแบม เรื่องวาบหวาม
ใช่ใช่เพราะว่าเพราะว่าตอนเนี้ยตอนตอนเนี้ยสิ่งสิ่งหนึ่งที่ผมรู้เลยว่า
เรื่องที่ อืม อืม
ผมผมอยากเข้าไปดู OnlyFans เพราะว่าเอ้ยผมไม่อยากนะถ้าเกิดผมผมแค่สันนิษฐานนะถ้าอยากจะเข้าไปดูปุ๊บเนี่ยณตอนนี้ที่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 
ครับ
mindset รู้เลยว่าคือเรื่องสิบแปดบวกเรื่องหนังของผู้ใหญ่เท่านั้น
อืม ถูก เพราะว่าอะไร การที่คุณจะต้องเสียตังค์เข้าไปดูอ่ะ คุณต้องมีอะไรแลกกับเขา นึกนึกออกไหม คนที่เป็น content creator เขาก็จะได้ส่วนส่วนส่วนแบ่งของของของการ subscribe ไอ้พวกนี้ไป ฉะนั้นง่ายมาก สมมุติผมเป็นผู้หญิง ผมจะแก้ผ้าให้ดู เมื่อก่อนเราก็ไปโพสต์ Facebook ไปโพสต์ ไอ จี ไปโพสต์อะไรต่างๆนานาแค่นี้วับวับแบมแบม หรือที่ผ่านมาก็จะมีเอ่อ Twitter ที่ไม่ค่อย safe ที่ไม่ค่อยไม่ค่อยเซ็นเซอร์พูดง่ายๆถามว่าใน Twitter เขาต้องการอะไร เขาต้องการโชว์ตัวเองอยู่แล้ว แต่ไม่ไม่มีเซ็นเซอร์ก็คือเพื่อโป๊มากขึ้น ฉะนั้นมันจะเป็น step อยู่แล้วใน ไอ จี ใน Facebook โอเค กูต้องใส่บิกินี่ กูต้องถ่ายรูปแบบสวย กูต้องน่ารัก ทุกคนก็จะเข้ามาดู แต่ถ้ากูอยากดูมากกว่านี้ กูอยากดูโป๊กว่านี้ กูอยากเห็นกีบอูฐอ่ะ กูต้องทำไง
กูต้องทำยังไงกูต้องทำยังไง
กู กูต้องไปดูใน Twitter อ่า
อือฮึ
คือผมพูดถึงง่ายๆเลยนะ คนที่แบบผู้หญิงที่จะแบบทำตัวโป๊อ่ะ มันจะเริ่มจากอย่างนี้เลย Facebook ไอ จี ว่าแบมแบมก่อน ไม่ว่าคุณจะเริ่มจากว่าเป็นคนน่ารักมาก่อน หรือคุณจะเริ่มจากการเป็นโป๊มาเลย ทุกอาชีพที่แบบว่าคุณจะสูงคุณจะต่ำขอให้คุณถ่ายรูปสวย มันจะเริ่มจากตรงนี้มาก่อน คนน่ะมันมันมีของที่ตัวเองจะขาย มันก็จะขายต่อ นึกออกไหม ถามว่าเอ่อโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยมันพัฒนาไปเรื่อยคืออะไร มันมีเรื่องของการโฆษณา
อือฮึ
มันมีเรื่องของอะไรต่างๆนานามากขึ้นในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา ฉะนั้นพอ content creator เริ่มจากการการถ่ายรูปเซลฟี่ตัวเองโพสต์ Facebook อะแล้วมีคนติดตามคุณคือ content creator แล้วนะ อันนี้คือสิ่งที่ผมจะบอก คุณมีคน subscribe ระดับร้อยคน ห้าร้อยคนพันคน คุณคือ content creator เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร นะครับ ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างถ้าทำออกไปโดยการไปอยู่ใน OnlyFans นั่นแปลว่า คุณต้องมีของขายพูดง่ายๆ หลังจากที่คุณให้ดูฟรีมาพอสมควรแล้วนึกออกปะ แก๊ป
อืม
แต่เราต้องยอมรับว่า
อืม
ทุกวันนี้นอกจากเราส่งสวัสดีวันจันทร์ให้กันแล้ว เรายังส่งคลิปโป๊ให้กันอยู่ตลอดเวลา คุณต้องรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง หลังจากคุณตัดสินใจทำสิ่งพวกนี้ลงไปแล้วมากกว่า
อืม
อ่า
ช่วยหน่อยว่าทำไมอ่ะถึงถึงโพสต์แบบนั้นหรือมีความคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้างครับขอเชิญได้เลยเต็มที่ครับตอนนี้ ลุยครับ
อ๋อ ครับ ได้ครับ ที่มาที่ไปเบื้องหลังที่ ที่ทำให้ผมต้องเขียนโพสต์ในวันนั้น เพราะว่าผมก็ได้นั่งคุยกับแฟน แล้วเราก็เห็นกระแสใน Social ว่า เฮ้ย saveน้องไข่เน่า ไปยุ่งกับเขาทำไม มันเป็นสิทธิ์ของเขา ของของเขา เขาไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเขาไม่ได้ฆ่าใครตาย
อืม อืม
ทำไมตำรวจต้องเล่นใหญ่
อืม
ไปจับไปห้ามประกันตัว ซึ่ง ซึ่งในมุมมองหรือว่าทัศนคติของผมนะครับ
อืม
อืม
ผม
นะ
ผมไม่ได้ ผมไม่ได้ตัดสินว่าน้องทำถูกหรือทำผิด มันเป็นสิทธิ์ที่น้องจะทำได้ ถ้าสิ่งที่น้องทำมันเป็นวิธีการหาเงินเพื่อให้ได้เงินมาดำรงชีวิตของน้อง แต่สิ่งที่ผมเรียกว่าไม่สบายใจมากกว่าก็คือว่าสิ่งที่น้องทำนั้นมันควรอยู่ในที่ที่ควรอยู่ อยู่ในที่ลับๆ เฉพาะกลุ่มที่สนใจ แต่มันดันมีคนไปดูดคลิปน้องออกมา
อืม
แล้วก็เอามาปล่อยสู่สาธารณะ ซึ่งผมก็ได้อานิสงส์จาก
อืม
จากสิ่งนี้
ก็คือคุณก็ได้ดูด้วย
ก็ ยอมรับครับว่าได้ดู <chuckles> แต่ว่า
<laughs>
เดี๋ยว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 ตอนแรกกูกูกูโคตรกูโคตรกูโคตรแบบว่าจะแบบกูโคตรแบบว่าอยากจะจะพนมมือแล้วเออตอนนี้ครับด้วย
แต่ว่า
อ่าอ่ากูโคตรอิน
ตอนนี้คือ เออคือคือกูดูแล้วกูอินกูเลยอยากจะพูดมาหน่อย
<chuckles> ครับ
เออ
อ่าเชิญเชิญเชิญ
อืม
คือก่อนที่เราจะแสดงความคิดเห็นทางด้านไหน เราก็ต้องมีข้อมูลใช่ไหมครับ ท่านผู้ดำเนินรายการ สิ่งที่ผมไม่สบายใจก็คือไม่ใช่ประเด็นว่าน้องทำหรือไม่ทำ สิ่งที่ผมไม่สบายใจมากกว่านั้นคือประเด็นที่กระแส
ครับ
สังคมในโลกโซเชียลเห็นอกเห็นใจน้องว่าโดนตำรวจจับโดนกลั่นแกล้งโดนตำรวจเล่นใหญ่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ทั้งมัน ทั้งๆที่มันเป็นของของน้องเป็นสิทธิ์ของน้อง ซึ่งผมมองว่าใช่ครับผม
อืม
ผมไม่ได้คัดค้านกับเหตุผลหรือข้ออ้างนี้ แต่ผมไม่สบายใจที่ว่า เอ้ย มันเป็นสิทธิ์ของคุณก็จริง มันเป็นสิ่งที่คุณทำได้ก็จริง แต่ว่าคนเราทุกคนอยู่ในสังคมอ่ะ เราต้องเคารพกติกาสังคมด้วยนะครับ เราจะทำอะไรเราต้องคำนึงว่าผลที่จะตามมาจากกระแสสังคมมันเป็นยังไงบ้าง มันจะมีผลต่อสังคม มีผลต่อคนรอบตัว มีผลต่อคนใกล้ชิด และสุดท้ายมันจะมีผลกับตัวเราอย่างไร ซึ่งก็อย่างที่เห็นน้องให้สัมภาษณ์กับ กับสื่อช่องหนึ่งว่าน้องสามารถสร้างรายได้ทำเงินหลักล้านภายในระยะเวลาเพียงหนึ่งเดือน ซึ่งประเด็นนี้สื่อก็ดันไปให้น้ำหนักมากจนเกินไป
อืม
ผมก็กลัวว่ามันจะเป็นผลเสียแก่เด็กๆและเยาวชนที่กำลังอยู่ในวัยเรียนรู้และกำลังเจริญเติบโต
ครับ
เพราะผมมองว่า
อืม
แม้แต่เราซึ่งเป็นผู้ใหญ่เอง
คือ อืม
เรา เรา เราได้รู้ข้อมูลมาประมาณเนี้ย เรายังต้องไปค้นหาเลยว่า เฮ้ย มันคืออะไร นู่นนี่นั่น ตื๊ด ๆ ๆ ๆ แล้วเด็ก ๆ ล่ะครับ ที่เขาแบบเขายังไม่เคยผ่านหรือมีประสบการณ์กับเรื่องพวกนี้ แล้วพอเขามาได้ยินอะไรแบบเนี้ย
อืม
มันก็เลี่ยงไม่ได้นะครับที่เราจะคิดว่าเด็กมันก็ต้องไปตามหา ไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติม
เหมือนแบบเลียนแบบได้ง่ายเนาะแบบว่าสมมติว่าทำปุ๊บแล้วแล้วก็มีคนสนับสนุนปุ๊บเฮ้ยกูทำแบบนี้ตามดีกว่า ใช่ไหมเพราะว่าไม่เสียหายไม่มีใครเขาว่าอะไรนี่แล้วก็ได้ประโยชน์ด้วย
ใช่ใช่ ใช่
อืม
ได้เงินนี่ เออ
ตัดไปเรื่องน้องไข่เน่าน้องหาเหี่ยวไปหมดเลย ปัญหาคือ
อืม
จริงๆปัญหาคือคนไทยเนี่ยพยายามปิดกั้นสิ่งที่เราเป็นอยู่แล้วกล้าที่ยอมรับสิ่งตัวเองเป็นและควบคุมกับสิ่งตัวเองเป็นในทางที่ถูกต้องถูกไหมครับการที่เด็กเขาออกมาเนี่ย
อืม อืม
เด็กเขาคิดไว้แล้วกลั่นกรองไว้แล้วว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันเป็นยังไงส่งผลกระทบอะไรซึ่งรสนิยมของเราไม่เหมือนกันเขาอาจจะชอบแบบนี้เขามีความสุขเนี่ยเขาอยากจะโชว์แบบเนี้ย
อืม
คุณไม่ชอบเขาคุณก็ไม่ต้องดูเขาดิถูกไหม
อืม
ทำไมคุณต้องไปเหยียดไปน้อนไปว่าเขา
อืม
ครับครับ
ถูกป่ะ
อ้าวโทนี่ก็ไม่ชอบเขาโทนี่ยังดูเขา
เขาก็เป็น เออ
อืม
เลย
ไม่เกี่ยวนะเราไม่เกี่ยวว่าน้องไข่เน่าจะเป็นใครนะเรามองว่าเขาเป็นเด็ก
ใช่
อ่า
ผู้หญิงเรามองว่าเขามองเขาเป็นเด็กผู้หญิงเด็กเล็กๆคนหนึ่งซึ่งเขาพยายามจะทำแล้วเกิดการ
อ่า
อืม
ผิดพลาดแต่คนที่พร้อมจะให้โอกาสและให้อภัยเขาไม่มี มีคนไปประณามเขาเด็กอายุยี่สิบเอ็ดอ่ะ
อืม
มันเรียนมหาลัยปี
อืม
อ
หนึ่งอ่ะ
ื
แล้วมันเขาทำกับแฟนเขาก็ไม่ทำคนอื่น
ม อืม
ถูกป่ะแล้วเขาทำในสังกัดของ OnlyFans คือว่า
อืม
กลุ่มชนที่ชอบเขาไปตามดูเขาในแบบที่ปิด เขาเขาไม่เขาไม่ต้องการจะเปิด
อ่า
ครับ
ออกมาแต่เขาก็ยอมรับแล้วว่าถ้าเกิดมันเปิดออกมามันก็คือผลการกระทำของเขา ถูกไหมฮะ
อ่า
ซึ่งทำไมคนไม่มองจุดนี้
ครับ อืม
คุณไปกลับไปไปบีบเขาไปรังแกเขา หรือไม่อะไรก็ตามแต่ผมรู้สึกว่าเขาอิสระเป็นอิสรภาพทางด้านการคิดของมนุษย์น่ะ
อืม
คุณเข้าใจป่ะ
อือฮึ
อืม
เด็กๆทุกคนเนี่ย เด็กทุกคนเนี่ยผมเชื่อกันว่า
อืม
มองมานั่งนั่งเนี่ยมองเกงในคุณครูเนี่ยเด็กๆอนุบาลเนี่ยกระเจียวแม่งโด่ใช่ไหม มันไม่เป็นเออจริง
อืม
กฎธรรมชาติของมนุษย์ซิก
คุณ
อืม
คุณ
จริง ไม่เชื่อซิกมันฟลอยด์บอกไว้ว่าซิกมันฟลอยด์บอกไว้ว่า
ธรรมชาติ ว่า
อืม
มนุษย์เราเนี่ย
ว่า
จะมีมีสัญชาตญาณความต้องการทางเพศเนี่ย ครั้งแรกกับผู้หญิงคนแรกคือแม่ของตัวเอง
เฮ้ย
เรื่องอันนี้คือเรื่องจริงนะครับคุณสามารถศึกษา
อ่าฮะ
เฮ้ย
ได้จากซิกมันฟลอยด์เป็น
อ๋อ เออใช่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 เออผมเคยได้ยินเหมือนกันผมเคยได้ยินอยู่ผมเคยได้ยินอยู่
นักจิตวิทยาหนึ่งของโลก เออ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมชาติมาก
ผมเคยได้ยินอยู่อืม
ถามว่าคุณจีบผู้หญิงทำไม
อื
ไม่มีใครหรอกจีบผู้หญิงเพราะรักเธอ
ม อ่า
กูจีบฉันจีบเธอเพราะกูอยากเอามึงเนี่ยคุณเข้าไปจีบมึงกูขออยากจะเอามึงเนี่ยแต่มึงจะชอบกูหรือเปล่าอีกเรื่องนึงนี่พูดตรงๆสัญชาตญาณของมนุษย์
ตรงไป
เอาจริงนะเอาแค่เรื่องตรงๆเลยเอา
อืม
ตรงไป
ง่ายๆเลยที่ซิกมันฟลอยด์บอกมันนี่คือเรื่องตรงๆเลยมันคือสัญชาตญาณของมนุษย์คุณใช่ป่ะ
อืม
เออ
เพราะฉะนั้นเรื่องพวก
อ่า
เออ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 โอเค
นี้มันเป็นเรื่องพื้นฐาน ซึ่งต้องถูกสอน
ครับ
ตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมครับต้องถูกปลูกฝังถูกควบคุม
ครับ ครับ
ถูกให้รู้ว่า
อืม
คุณจะได้เห็นพัฒนาการของเด็กว่าเออถ้าเมื่อคุณพูดไปแล้วเด็กคนนี้มีพฤติกรรมพฤติกรรมยังไงเขาชอบแบบไหน ใช่ไหมฮะเขาอาจจะมีกลุ่มชนของเขาซึ่งอยู่ในกลุ่มของกลุ่มของเขาซึ่งปลอดภัยกับเขาก็ได้
อืม อืม
เขาไม่ต้องมาแอบทำแอบหลบซ่อนแล้วให้ใครมาว่าว่าเขาเฮ้ยมันไม่ดี
อืม
พวกมึงไม่แบบโรคจิตอ้าวรสนิยมคนไม่เหมือนกันน่ะถูกไหมคุณชอบกินเผ็ดคุณชอบกินหวานคุณชอบกินเปรี้ยวทำไมคุณต้องไปว่าคนกินเปรี้ยวทำไมคุณต้องไปว่าคนกินหวานคุณก็แยกกันกินสิถูกไหมฮะทุกอย่างมันมีจุดแต่ว่า
อืม อืมอืมอืม อืม อืม อืมอืมอืม
ซึ่งพวกเราหรือหรือหรือพวกพวกกลุ่มคนพวกนี้เขาก็พยายามที่จะควบคุมกลุ่มเขาอยู่นะครับในให้อยู่ในในขอบเขตที่เหมาะสมแบบที่มีระเบียบระเบียบ
ครับ
ในมารยาทที่เรียบร้อยไม่ใช่แบบกระโชกโฮกฮากปลาเถื่อนมันเป็นรสนิยมของเขาซึ่งเขารวมกลุ่มกันเขาชอบแบบเนี้ยใช่ไหมฮะ
อืม เออผมสรุปสั้นๆที่ที่ที่คุณแชมป์บอกก็คือในความหมายก็คือเออแชมป์กำลังจะบอกว่าก็การที่มี
เออ
OnlyFans เนี่ยมันก็คือการจัดกลุ่มของของคนที่สนใจในเรื่องนี้สนใจใน content creator พูดง่ายๆว่า
ผม
sex creator คนนี้อยู่แล้วถึงจะเข้าไปดูโดยที่จ่ายตังค์อยู่แล้วฉะนั้นคนที่ไม่ได้อยากดูก็ไม่ต้องมีปัญหาก็ได้
ถูกต้อง ถูกต้องมันเป็นมันเป็นที่ที่เขาแสดงออกทางด้านรสนิยมทางเพศของเขาถ้าคนมองให้ดีมันเป็นศิลปะนะเพราะบางคนเขาไม่ได้ถ่ายอวัยวะเพศจริงๆจังเขาแค่ถ่ายบางมุมซึ่งมันดูโป๊เฉยๆนะ
อ่า ครับ อ่า อ่าอันนี้พูดถึงว่าใน
ถูกไหม
OnlyFans ของคนอื่นด้วยใช่ไหมไม่ได้พูดถึงน้องไข่เน่าอย่างเดียว
เนี่ยไม่ได้แฝงของคนอื่นด้วยของคนของคนอื่นด้วยครับผมคนอื่นด้วย
โอเค
คือหมายความว่าอันเนี้
นะ
ยังไงนะ
ยทั้งหมดเนี่ยที่ที่แชมป์บอกมาเนี่ยคือแชมป์รู้สึกว่าสนับสนุนเลย คือทำไม่ผิด
ผมสนับสนุน ผมสนับสนุนทุกอย่างแต่ว่าในทางที่เหมาะสมในทางที่ควบคุมได้
อืม อืม
อ่า
เพราะเรื่องเพศเป็นเรื่องพื้นฐานของมนุษย์
สรุปง่ายๆนะครับถ้ามองจากสองมุมนะมันก็จะเห็นความแตกต่างกันแต่จริงๆอ่ะมันอยู่ในเรื่องเดียวกันอยู่อยู่แต่มันอยู่คนละมุมแค่นั้นเองฝั่งที่เห็นด้วยเนี่ยชื่อมันก็บอกอยู่แล้วเนาะว่า OnlyFans ฉะนั้นมันก็เป็นการคัดเลือกโดยตัวของมันเองอยู่แล้วนะครับในอีกมุมหนึ่งฝั่งของสังคมที่เป็นห่วงว่าเออจะเป็นตัวอย่างคือกรณีของคอนเทนต์เอ่อ sex creator คนหนึ่งทำให้สังคมเกิดแรงกระเพื่อมจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีต่อสังคมหรือไม่ อันนี้อีกมุมหนึ่งจริงๆต้องฝากฝากนะครับ เพราะว่ายังไงสังคมไทยมันคือสังคมไทยอยู่ดี ก็ต้องฝากให้ผู้ปกครองนี่แหละเป็นคนดูแล
ก็ขอจบการไลฟ์ลงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันวันพุธหน้านะครับ จะเป็นเรื่องอะไรฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe นะครับ มีเรื่องอะไรเขียนเข้ามา เขียนกันเข้ามาเยอะนะครับ เราจะได้เป็นกำลังใจว่าคุณสนใจเรา
ครับ
และเราก็จะได้ทำต่อไปอย่างต่อเนื่อง
ครับ
หวังว่าเรื่องนี้ที่เกิดขึ้น มันอาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ หรืออาจจะเป็นเรื่องของบันเทิงสำหรับค่ำคืนนี้ที่ใครกำลังเหงาอยู่ก็ได้นะครับผม
ครับ ครับผม
สวัสดีครับผม เจอกันครับผม บ๊ายบายเอก
ครับ
เจอกัน ขอบคุณครับแชมป์ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ